สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ได้ของไงมาอีกแล้วจ้าพี่น้องของฝาก ของฝากจ้าพี่น้อง ของฝากมาจากมิวนิกอีกแล้วจ้า กล่องใหญ่เลยค่ะพี่น้องกล่องบักใหญ่เลย มาค่ะพี่น้องมาเปิดกล่องน้ำกันค่ะพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆเนาะค่ะที่ส่งของมาให้น้อง เพิ่นส่งกระเทียมป่ามาให้ปลูกอีกจ้าพี่น้องแต่ว่ามีหยังแหน่บ่รู้มาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ได้รับของฝากดู นะคะพี่น้องแก้แก้ค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อ้าน้อง มาสวัสดีแน่ เร็วๆสวัสดีจ้าก่อนเร็วๆสวัสดีจ้าอาแบล็กกี้ไปไหนแบล็กกี้แบล็กกี้ แบล็กกี้ แบล็กกี้อ๋อแบล็กกี้อยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง แบล็กกี้อยู่ข้างล่าง แกะเลยค่ะพี่น้อง รุ่นรุ่นน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามีอย่างแน่เนาะค่ะเนาะเอาคือ มีดบ่คมค่ะพี่น้องบ่ได้เข้าป่ากับบ่ได้รับมันบ่ได้รับมีด <laughs> มีดเลยบ่คมค่ะ มันกดละไปล่ะ <laughs> กดละ จ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถุงกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องกระเทียมป่า พี่เก๋เราส่งกระเทียมป่ามาให้ปลูกอีกจ้า นี่อันนี้แบบปลูกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกระเทียมป่าคือกันค่ะพี่น้องนี่ ปลาถุงใหญ่ก็เก้าวันนี้ค่ะพี่น้อง ปลูกให้มันมือไปเลยพี่เก๋ว่าเนาะค่ะ ปลูกให้มันมือไปเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าโอ้หลาย หลายได้ค่ะเด้อ แล้วก็อุ้ยขาด แล้วก็นี่เสื้อผ้าค่ะพี่น้อง เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ ของคนรวยค่ะเจ้าเอามา ส่งอุ้ยส่งงามค่ะพี่น้องอันนี้เป็นส่งค่ะ เอองามนี่งามเลยค่ะพี่น้องส่งพี่เก๋ซื้อบ่ตัวนี้ งามค่ะพี่น้องส่ง ส่งใส่อยู่กับบ้าน มีส่งใส่ล่ะค่ะเย้ากระได <laughs> บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าย้อนค่ะพี่น้องมีส่งใส่เนาะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าเย้าบ่ค่อยได้ซื้อส่งตัวใส่อยู่นี่ก็เป็นส่งพี่เก๋จ้ะเสื้อตัวใส่อยู่นี่ก็เป็นเสื้อพี่เก๋จ้ะเย้าใส่เสื้อผ้าพี่เก๋ค่ะช่วงนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เย้าก็อ้วนอยู่ค่ะพี่น้อง อะไรเนาะนี่อุ้ยเมล็ดผักดูเมล็ดผักก่อน เขาเจ้าว่าห่อนสิมาแล้วเนาะค่ะเย้ากะสิแต่ไปเฮ็ดแปลงผักได้ไปเฮ็ดแปลงผักแล้วก็สิได้ลงผักแล้วค่ะพี่น้อง ไว้เบิ่งผักก่อน <laughs> เบิ่งผักก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้คือเมล็ดมะระค่ะพี่น้องอันนี้ใน ในหมักมะระ นี่ไงพี่น้องถั่วฝักยาวพี่น้องนี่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 ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องเย้าสิได้ไปหาดินมามาเพาะแล้วค่ะอุ้ย อันนี้ ผักโหระพาค่ะพี่น้องอันนี้ ผักโหระพาจ้า ถั่วฝักยาวเม็ดมะระ แล้วก็ เมล็ดผักบุ้งจีนค่ะพี่น้องอันนี้เมล็ดผักบุ้งจีนค่ะ อุ้ยหอม หอมบ้านเฮาค่ะพี่น้องอันนี้หอมหอมบ้านเฮาอันผักอันนี้อัน ต้องเอาไปเฮ็ดแปลงและกาเอาไปเฮ็ดเป็นร่องๆจักน้อยๆ แล้วก็เอาไปเอาเอาอันนี้ เอามันมันมันสิเป็นคือจังกระดาษเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วเฮ็ดเป็นร่องน้อยแล้วก็วางกระดาษลงไปวางกระดาษลงไปเนาะค่ะนอนวางกระดาษลงไปแล้วก็ มันสิเป็นพอดีพอดีเลยค่ะงาม ผักอันเนี้ยกินแซ่บค่ะเนี่ยพวกผักอันจังเสียจากได้ผักอันกาดหินนี่ หลายที่สุดแต่ว่าในผักกาดหินละหน่อย เจ้าคิดว่าวะ นี่ค่ะในในผักเจ้ากระไดเนาะค่ะเนาะเจ้ากระไดมี มีผักโหระพาค่ะพี่น้องผักผักโหระพาเนาะได้เมล็ดผักโหระพา แล้วก็ได้หอมหอมแบง หอมแบงค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักร่วมค่ะมีผักมีมีผักอีหยังบนนี่ไม้ ไม้สุนะ ไม้สุนะ แล้วก็ มูเทรส มูตรัสนะ <laughs> อ่านบ่ออกค่ะ ยาวกับมั่วๆไปสั้นละค่ะพี่น้อง เอ่อ โคมา โจนนะ <laughs> เออ น้อยอ่านบ่ออกค่ะแล้วกะ พี่น้องอย่ามาถือซาเยาเด้อค่ะเด้ออย่าอ่านบ่ค่อยออกดอกเด้อค่ะพี่น้องตัวหนังสือน่ะ เมล็ดมะละค่ะพี่น้องเมล็ดมะละ เยากำลังเพาะอยู่ค่ะเมล็ดมะละ วังหันเสียหลักค่ะพี่น้องเพราะว่าอันที่เอ่อเป็นดินเพาะอีหลีน่ะ <coughs> เขาเขาให้เพาะแค่บ่กี่มื้อเขาก็ให้ลงเนาะแล้วบัดที่นี่เย้าใส่ดินหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าดิน ดินเย้ามันหน่อยแล้วบัดที่นี่เย้าก็เลยอัน มาเบิ่งมื้อเช้านี่บ่แม่นเบิ่งมื้อเช้าก็เบิ่งก็เบิ่งซุมื้อหั่นล่ะจ้าแต่ว่า อันมันบัดบัดอันจังใดล่ะพี่น้อง มันเลยเวลาลงดินนะแม่ค่ะมันละเป็นเป็นแบบ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะเย้าก็เลยสิลงใหม่ค่ะมันเลยเวลาลงเพราะว่าเย้ากามือบ่ถือค่ะอันนี้ก็เป็นทั่วปักเหย้าเย้าก็สิ ไปเอาดินไปหาไปหากระถางหน่อยไปหาแนวห้องแล้วก็เย้าสิมาเพาะอีกเทื่อนึงค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะสิเพาะ แล้วก็เย้าสิไปเฮ็ดแปลง แปลงปลูกข้าวโพดค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเย้าสิไปลงข้าวโพดเนาะค่ะสิไปมาลงลงเมล็ดข้าวโพดไว้เนาะค่ะแล้วก็สิลงคลิปไปหลายๆโลดเนาะค่ะเพราะว่าเวลานั้นมามันอาจสิบ่ว่างเนาะค่ะเนาะบ่บ่ว่างลงคลิปแล้วก็เย้าก็สิลงไว้ลงไว้ลงไว้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องท่านใดก็เลือกเลือกเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะยามนั้นมันก็สิบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะค่ะมีหมาน้อยสองตัว เนาะค่ะหมาน้อยสองตัวค่ะ อันนี้นั่น สมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องเป็นลูกเป็นลูกสาวหลาค่ะพี่น้องมีลูกไส้หลาค่ะอยู่ใต้เตียงนี่เนาะค่ะเนาะคือลูกไส้หลาเนาะค่ะเนาะ ก็ เริ่มเริ่มที่สิยากแน่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะเย้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ กะหมู่พวกเขาเจ้าได้ขึ้นไล่เนาะค่ะเย้าก็อยากไปขึ้นไล่น้ำเขาเจ้าอยู่ค่ะพี่น้องเย้ากะมักม่วนอยู่ได้ล่ะ <laughs> เป็นว่าว่าจังซี่เย้าก็เป็นคนมักม่วนอยู่ค่ะพี่น้องกะ ก็หาเรื่องใส่โตเจ้าของเองนั่นล่ะจ้ะ หาเรื่องใส่โตเจ้าของเองที่แรกก็อยากได้บัดที่นี่พอได้มาแล้วกะโอ้ยพี่น้องเทนอนก็บ่ได้นอนหลับนอนดีค่ะพี่น้อง ยาก ยากจะนำพาหมาออกไปข้างนอกยามกลางคืนก็ได้ลุกออกไปจ้ะ หัดให้เพิ่นไปถ่ายข้างนอกเด้ค่ะพี่น้อง ก็สิได้อันนี้เพราะว่าหมาหน่อยเขาอ่านบ่เป็นได้ค่ะบ่คือจังหมาใหญ่เนาะ ค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งผ้าน้ำกันค่ะพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งเสื้อผ้าน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ได้ละเสื้อโอ้ได้ได้ส่งตัวนึงเนาะค่ะได้ส่งตัวนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสุดงามพี่น้องสุดงาม งามงามค่ะพี่น้องพุ่น ป๊าด เป็นชุดอันนี้เลยตัวนี่เป็นชุดสาวออฟฟิศค่ะพี่น้อง ชุดสาวออฟฟิศค่ะ ชุดสาวออฟฟิศ ใส่หนาวก็ได้ฮ้อนก็ได้ได้ค่ะพี่น้องเนี่ย เอาละพับจังไดล่ะบัดนี้ ให้แน่แต่เย้าจับแขวนเอาได้ค่ะพี่น้องเสื้อผ้าแล้วเย้าพับบ่เป็นเด้อ เจ้ามีแต่สื่อเนาแขวนเอาโลดค่ะเย้าพับผ้าบ่ค่อยเป็นค่ะพี่น้องเป็นคนที่บ่ค่อยเรียบร้อยปานใดจ้ะ <laughs> อันเว้าขึ้นว่าเรียบร้อยก็บ่เรียบร้อยปานใดเนาะค่ะพับผ้าบ่งามยังว่าพี่เก๋แล้วพับผ้างามค่ะ อู้ยพี่น้องบนน่ะชุดชุดออฟฟิศค่ะพี่น้อง เสื้อผ้างามๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่เสื้อผ้าดีๆราคาแพงๆเลยเนี่ย นี่ พับไม่เป็นนะคะยาวก็จับใส่ไม้แขวนผ้าอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ งามเลยค่ะพี่น้องพี่น้องจ๋างามงาม สีชมพูค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง สีชมพูค่ะ <laughs> ขาวกับสีผิวยาวพอดีเลย ตัดตัดสีอะนะคะพี่น้องตัดสี นี่สวยนี่สวย อุ้ยงาม งามงามค่ะ อุ้ยนี่ป๊าดค่ะพี่น้องค่ะผู้ดะ พุ่นน่ะ สวยมากแล้วก็หอมด้วยอ่ะหอม แล้วพับจังไดบุพี่เก๋แล้วพับมางามงามพับพับจังไดบุ ใครแน่จะจับใส่เสื้อจับใส่ไม้แขวนผ้าหลดยังวะ นี่สีจำจำทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง มีแตะโตงามๆค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะมีแตะโตงามๆงามเป็นชุดแซกค่ะพี่น้องมันเป็นชุดแซก มีราสีขึ้น บักคักเลยค่ะพี่น้อง <laughs> มีราสีขึ้นหลายเลย นี่มีเสื้อแขนยาว มีแบบชุดแสกเสื้อแขนยาวด้วยสวยมากป๊าดพี่น้องเบิ้งเสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้ายี่ห้อทั้งนั้นเลยได้ค่ะเนี่ย มีแต่เสื้อผ้ายี่ห้อเลย ผม งามค่ะพี่น้องเบิ้งเนี่ยล่ะ งามงาม สวยมาก นี่อีหยังนี่ เสื้อเสื้อ เป็นเสื้อค่ะพี่น้องเป็นเสื้อแขนยาว สวยค่ะย่าต้องลดหุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ว่าสั่นพุ่งออกใส่สุดบ่งาม ช่วงนี้ก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บล่ะค่ะเพราะว่าอัน เพราะว่ายาเบิดแล้ว ยาเบิดแล้วกินข้าวบ่ค่อยแซ่บล่ะจ้ะจักหน่อยพุงยาวก็ยุบ อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ อันนี้เป็นกระโปรงนี่แหละแม่ยาแม่ยาแม่ยามักให้เย้าใส่จังสี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่ยาไปเห็นกระโปรงไปเห็นไปเห็นกระโปรงอุ้ย แม่ยาอยากให้เย้าใส่จังสี่ แต่ว่าแม่ยาบ่กล้าซื้อให้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่ยาหันสิให้คุณสาซื้อให้คือบ่ซื้ออันนี้ให้ ให้ให้เมียว่าซั่น เบิ่งได้ล่ะค่ะพี่น้องงามบ่จ้ะงามบ่หน้าหน้าฮ้อนนี่ล่ะเย้าจัดการใส่สุโตเลยจ้ะ หน้าฮ้อนนี่ หน้าฮ้อนโอ้เป็นผ้าแบบผ้าอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง ผ้ามีแต่ยังอย่างดีเลยค่ะนี่ผ้านี่ ชุดแสกชุดแสก อุ้ยเนาะ ป๊าดงามคัก เย็บเนียบดีพร้อม มิตรผ้ายี่ห้อเห็นบ่ค่ะพี่น้องยี่ห้อผ้า มิตรผ้ายี่ห้อทั้งนั้นเลย บอกตรงๆเด้อค่ะพี่น้องอย่าบ่เคยซื้อเสื้อผ้าใส่ มีแต่หมู่เอาให้ ซื้ออยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าซื้อค่ะแบบว่าบ่เคยซื้อได้ชุดงาม ชุดใดงามๆแน่ถือใจแน่มันปัดแพงหลายก็บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง จะบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าใส่หรอก มาพี่เก๋เฮงส่งมาให้หลายพุ่นอ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่จ๊ะ งามบ่ แขวนแขวนนี่ สองตู้ แล้ว เจ้าแขวนเสื้อผ้าอันนี้อุ้ยมันมันเป็นชุดบ่ เฮ้ยกางเกง <laughs> ว้ายถือใจแท้กางเกงถือใจขนาดเลยไล่กับ จำเลยค่ะพี่น้องจำเลยกางเกงจำ <laughs> กางเกงงามค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ กางเกงงามโอ้ยาวใส่ได้ได้ช่วงนี้ยาวใส่ได้ค่ะ แต่ว่า ช่วงจอยลงก็ต้องไปเอาอันนี้เข้าเนาะเย็บเย็บเข่าเย็บเข่า นี่มันสิมีหมองเย็บเข่าอยู่หมองนี่ อัน เขาเจ้ามีวิธีอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งใน YouTube เด้อ มีวิธีอยู่ค่ะซอยเอา คันว่าเฮาจอยลงหวา กางเกงพับเป็นอยู่ แต่ว่าอันเสื้อผ้า พับบ่ค่อยเป็น ได้หลายค่ะพี่น้องได้เสื้อผ้าหลายเลยค่ะ ถุงอันนี้ดีๆเลยเก็บไว้ ก็ได้กระเทียมมาปลูกค่ะพี่น้องงามๆเลย อันนี้อันงามคักค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่เก๋แล้วเอาถ่ายรูปมาให้เบิ่งงามคัก อันนี้นั่นคือพี่เก๋แล้วส่งมาให้กินค่ะพี่น้อง ตัวนี้เราส่งมาให้กิน ย่าว่าสิลาบหมู ย่ากันหนึ่งเขาทาไว้และละจ้า บัดนี้ย่าหิวข้าวย่าก็เลยเฮ็ดแจ่วอันนั้นล่ะเฮ็ดแจ่วหมักพริกที่พี่เก๋เราซื้อมาไว้ให้หั่นล่ะ ย่าก็เอาใส่ซองฟรีซไว้เนาะ แล้วบัดที่นี่อัน ย่าก็แจ่วกินกินเบิดล่ะพี่น้อง ย่ากินเบิดแล้วแต่ว่าย่าบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องเพราะว่า คลิปคลิปย่ามันหลายแล้วแล้วย่าก็เลยว่าถ่าซะก่อน แต่ย่าก็ได้กางเกงพร้อมค่ะอันนี้อันนี้เป็นกางเกงของพี่เก๋ดอกอันนี้คันแม่น เพิ่น เพิ่นซื้อมาใส่แล้วเพิ่นเพิ่นว่ามันขับนะ จ้าพี่น้อง ป้าสิบหกนาทีพุ่นติ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวหลายอย่างคลิปบ่ยาวจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆค่ะพี่น้องที่ส่ง อิหยังมาให้น้องหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเห็นหยังก็อยากส่งมาให้เนาะค่ะเนาะเห็นหยังก็อยากซื้อมาให้น้องหาเก็บมาให้น้องจักหน่อยนี่ก็ว่ามันอ่าดอกดอกกระเทียมเนาะค่ะเนาะกระเทียมกำลังกำลังสิเป็นดอกเนาะค่ะเนาะทั้งอันทั้งนี้ที่เย้าปลูกไว้ก็กำลังซอดอกพอดีค่ะพี่น้องเนาะค่ะเย้ากะก็พอได้อันนั้นอยู่ค่ะพอได้ พอได้ว่าสิได้ในมันบานต่อไปอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเย้าก็อาจสิบ่แน่ก็ก็อาจสิไปบานไว้ในป่าเนาะค่ะเนาะไปบานไว้ในป่าหรือว่าก็บานไว้นำบ้านเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ที่เฮาไปปลูกไว้ก็อาจก็อาจสิเป็นดอกเฮาก็ต้องค่อยไปเบิ่งแล้วก็ต้องค่อยประเด็ด เมล็ดมันแล้วก็หว่านไปให้มันออกไปวงกว้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหม่องหม่องไกลๆหั่นคือย่าสิไปปลูกบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าไกลนั่นหม่องหม่องหันเขาเจ้าเขาเจ้าตัดตัดไม้หลายค่ะพี่น้องเขาเจ้าเขาเจ้าตัดตัดไม้คักเนาะค่ะเนาะอ่าที่ย่าไปไปสังเกตสังกาเบิ่งกับอ่าไอ้เจ้าแบล็กกี้เนาะค่ะ อุ้ยบ่บ่ดีเนาะค่ะ คันว่าตัดไม้หลายก็บ่ดีค่ะไปเหยียบต้นกระเทียมมูลเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ย่าก็สิไปล้าง ก็สิกินกับอันลาบ บ่แล้วย่าก็อยากกินก้อยขมจุดิบนะคะพี่น้องว่าก็สิเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะก็เว้าหลายก็ยายห่างอีหลีได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะกราบขอบขอบพระคุณคุณป้าอ้อยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเอ่อ ทุกทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่คุณป้าอ้อยค่ะเที่ยวหายตาคำอวยพรเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่เอ่ยชื่อบ่เบิดก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่เก๋บุญบุญกุศลที่ ที่ย่าไปปลูกตานี่กะ บุญนี่ มันก็มาจากพี่เก๋เนาะค่ะที่เย้าที่เย้าไปปลูกเอาไว้เนาะค่ะเพื่อเพื่อว่ามี อ่า คนไทยเฮาเนาะค่ะเนาะมาอยู่ต่างแดดมาอยู่ใกล้ๆเย้าเนาะค่ะเห็นเขาเจ้าเก็บอันอะดอกดอกกระเทียมป่าจังซี่เนาะค่ะโอ้ไปเก็บใส่นอทั้งทั้งเฮาคือบ่มีเนาะค่ะคันเพิ่นมาอยู่ไกเพิ่นมาเก็บกินเนาะค่ะเนาะผู้ใดมาอยู่ก็อยู่ใกล้ๆก็มาเก็บกินเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ปลูกก็มาเก็บกินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคันว่ามันเย้าปลูก หลายๆปานนี่เย้ากินบ่เบิดต่อค่ะพี่น้องเย้ากินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องคลิปยาวแน่กะให้มันยาวให้ให้พอได้เวลานำเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ขอบพระคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า